ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม 100,000 กว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาในคอนเทนต์นะครับ อัปเดตข้อมูลใหม่ๆนะครับ ทั้งการบอกโค้ดฟรีนะครับ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Iniesta นะ แล้วก็บอกความคิดเห็นครับว่าถ้าเราเก็บจิ๊กซอว์ 4,000 จิ๊กซอว์ไม่ทันแล้วเนี่ย จะทำยังไงดีนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ แจกโค้ดฟรีก่อนเลยนะครับ โค้ดก็คือนะครับ Spear V แล้วก็ Shield นะครับ พิมพ์ตามนี้ได้เลยครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าใส่โค้ดยังไงนะครับ ก็พิมพ์ Google ได้เลยนะครับ ใส่โค้ดแล้วก็ FC Mobile ขึ้นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ล็อกอินกับเมลแล้วก็ Facebook ที่เราผูกไว้กับเกมนะครับ ถ้ากดโค้ดถูกต้องมันจะขึ้นรูปแบบนี้นะครับ โดยรางวัลในรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มีเพชร มีมัสเค แล้วก็มีนักเตะให้ที่สุ่มให้นะครับ ผมได้แค่วีดิต101เอง แล้วก็อันนี้เป็นโค้ดของเมื่อวานนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูคลิปหรือว่ายังไม่ได้ใส่โค้ดนะครับ ก็สรุปก็จะมี 2 โค้ดนะครับ โค้ด FC Pro เซี่ยงไฮ้25 นะครับ กับโค้ด Spear V Shield อันนี้นะครับ ใส่ให้ครบนะครับ แล้วก็ไปที่ประเด็นต่อไปนะครับ ก็คือ Iniesta นะครับ ตอนนี้ 1 ใน 3 ตัวนะครับ มีตอตตินะครับ เคียเรนี่ แล้วก็ Iniesta ปรากฏว่าระหว่างที่เราเฝ้ารอมานะครับ หลายสัปดาห์เลยเนาะ ตอนนี้เราก็ทราบผลกันแล้วครับว่า Iniesta นะ OVR น่าจะขึ้นได้สูงสุดใน 3 ตัวนี้นะครับ ล่าสุดเมื่อคืน ผลฟุตบอลนะครับ ในคู่เอสปันยอนนะนาทีที่ 81 นะครับ กาเซียครับยิงจุดโทษให้เอสปันยอนชนะมายอร์กาไป มันก็เลยไปactivate ก็คือทำให้เงื่อนไขข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้ถ้าผมดูไม่ผิดนะ มันน่าจะอัพ OVR เป็น 111 แล้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆใน Facebook นะครับ กลุ่ม Facebook เนี่ยก็บอกมาเหมือนกันว่ามันน่าจะอัพเป็น 111 แล้วนะครับ ก็เลยมาแจ้งข้อมูลให้ทุกคนทราบกันนะครับ ว่าเลือกตัวเนี้ย Iniesta น่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผลฟุตบอลนะครับ Icon Match นะ ระหว่างทีม FC Spear นะครับ ที่เป็นทีมที่เต็มไปด้วยกองหน้านะครับ ผู้เล่นตัวรุกมากมายนะครับ ตามรายชื่อนี้เลยครับ ด็อกบา อองลี โรนัลดินโญ่ กาก้า แกเรตเบลนะครับ ลูนี่ มีแต่ตัวผู้เล่นโหดๆนะครับ แต่ผลการแข่งขันออกมาแล้วครับ ปรากฏว่าทีมนี้นะครับ ทีมตัวรุก แพ้ให้กับทีมชียูยูไนเต็ดหรือทีมตัวรับไปนะครับ แพ้ไป 1-2 ครับ ตอนแรกเวลูนี่ยิงนำไปก่อนนะครับ แต่ว่าทีมตัวรับเนี่ยมันได้ประตูตีเสมอแล้วก็ประตูชัยจากไมคอนนะครับ แล้วดูรายชื่อทีมตัวรับสิครับ มีแต่ตัวรับระดับตำนานทั้งนั้นเลยนะครับ เฟอร์ดินานด์นะครับ ปูโยวิดิตเนาะ ไมคอน แอตลิโค โซแคมเบล กิลเบโตซิวาครับ เนต้า คาซิยาส พอผลนะครับ ทีมตัวรับชนะไปเนี่ย มันก็เลยทำให้ OVR ของเฟอร์ดินานด์นะครับ เพิ่มขึ้น 1 นะ เพิ่มโคตรน้อยครับบอกเลย ส่วนปาร์คจีซองก็ยังเป็น 105 เหมือนเดิม ตอนแรกนึกว่าเฟอร์ดินานด์จะเพิ่ม OVR มากกว่านี้ครับ น่าจะเพิ่มสัก2หรือ3ก็ยังดีนะครับ แต่นี่เพิ่มแค่ 1 เองนะ แล้วก็สุดท้ายครับไปที่ประเด็นสุดท้ายของคลิปนะครับ ก็คือถ้าเราแลกจิ๊กซอว์ไม่ทันจริงๆเนาะเก็บยังไงก็ไม่ทันแล้วนะครับ เราจะทำยังไงดีนะ ต้องบอกเลยว่าตัวผมเองครับก็เก็บไม่ถึง 4,000 เหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาเงินไปแลกเป็นแต้ม 04 แล้วก็ไปเปิด 5,000 แต้มนะครับ เพราะว่ากะแล้วว่ายังไงก็ไม่คุ้มนะ เสียเงินเยอะเกินไป ในประเด็นนี้ผมก็เลยจะมาออกความเห็นนะครับว่าถ้าเราไม่ได้แลกสุดยอดกัปตันเนี่ยแล้วเราจะไปแลกตัวไหนดีใน week ที่ 1-4 นะครับ ว่าตัวไหนจะคุ้มกับจิ๊กซอว์ที่เรามีบ้างนะครับ ก็จะคัดมาให้ 5 ตัวนะครับ โดยไม่จัดอันดับนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ลองเล่นเองนะครับ ไม่ได้แบบเห็นจริง ๆ แต่ว่าอาจจะเจอในตอนเล่น head to head ในเล่น manager ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บวกกับ feedback ต่างๆ ในกลุ่ม Facebook นะครับ ก็จะรู้ว่าตัวไหนเนี่ยเก่งไม่เก่งบ้างนะครับ ก็เลยจะคัดมาให้ 5 ตัวนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ อยู่ในสัปดาห์แรกครับ ก็คือ Diego Forlan นะครับ ตัวนี้ใช้จิ๊กซอว์แค่ 760 เองนะครับ เป็น ST 111 นะครับ skill ลุงนะครับ โดดเด่นที่การยิงนะครับ มีคุณสมบัติยิงไกลแล้วก็ยิงปั่นโค้งนะครับ work rate อาจจะไม่ดีครับ ตั้งรับสูงก็จะลงต่ำหน่อย แต่ว่าดูค่าพลังการยิงครับ ทำประตู 139 ยิงไกล 126 พลังยิง 140 แล้วก็ความสูงก็พอมีครับ 180 ก็พอจะกระโดดแล้วก็พอจะหม่งได้บ้างนะครับ ตัวนี้ ก็เลยติดอยู่ใน 1 ใน 5 นะครับ ตัวที่คัดมาให้ ในสัปดาห์ที่ 1 นะครับ ไม่มีตัวที่คุ้มแล้วนะครับ เพราะว่าวาเวเด้เนี่ย skill ก็ไม่ใช่ skill 4 ดาวนะครับ skill แค่ 3 ดาวเองนะ ส่วน RB ครับลีดเจมผมว่าเอาแต้มลีกไปแลกซัมบอต้าจะคุ้มกว่านะครับซัมบอต้ายังเก่งกว่าอยู่นะตำแหน่ง RW RB นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปที่สัปดาห์ที่ 2 ครับ <coughs> ตัวที่คุ้มนะครับก็คือแกเรตเบลครับ ให้เป็น 2 อันดับลำดับที่ 2 นะครับ ใน 5 ตัว คุ้มเพราะอะไรแม้ว่าจะแต้ม 1,500 นะครับ ค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าแกเรตเบลก็คือแกเรตเบลครับ ได้ skill ตำนานนะครับ ความสูงก็มีครับ เหมาะกับ patch หน้าด้วยนะ แล้วก็ฝีเท้าระดับจรวดนะครับ คุณสมบัติก็มาครบครัน เพราะฉะนั้นแกเรตเบลผมว่ายังไงก็คุ้มนะครับ ใครที่ขาด RW ยังไงก็แลกแกเรตเบลได้เลยครับ ใน week 2นี้นะครับ สัปดาห์ 2 นี้โอลิเวอร์คานเนี่ย ตอนแรกก็เหมือนจะดี แต่ว่าเท่าที่ฟัง feedback เนี่ยครับ เซฟน้อยครับ AI เหมือนยังไม่ได้ปรับ เพราะว่าความสูงมันน้อยด้วยนะครับ ก็เลยไม่ติด 5 ตัวที่คุ้มนะครับ ไปที่สัปดาห์ที่ 3 นะครับ มี 2 ตัวเลยครับที่คุ้มนะครับ ตัวที่ 3 กับตัวที่ 4 นะครับ ก็คือดุงก้ากับมาเกสนะครับ คุ้มมากๆเลยครับ โดยเฉพาะมาเกสนะ CB 111 แค่ 800 จิ๊กซอว์นะครับ แล้วเป็น CB ที่วิ่งเร็วด้วยครับ ฝีเท้า 113 นะครับ มีคุณสมบัติ tackle ด้วยนะครับ ตัวนี้เล่นจริงแล้วนะครับ คุ้มนะครับ เพราะว่าลูกชายได้ตัวนี้นะครับ เขาเล่นอยู่บอกว่าคุ้ม ส่วนดุงก้าครับ 1,000 จิ๊กซอว์ก็ใช้จิ๊กซอว์น้อยมากนะครับ พลังงานก็เต็มหลอดเลยนะครับ ดีทุกอย่างครับดุงก้าขาดแค่ความสูงเท่านั้นเองครับ เป็นข้อด้อยเดียวเลยนะครับ ความสูงน้อยไปนะครับ ต่อไปครับสัปดาห์ที่ 4 นะครับ ตัวที่เป็นลำดับที่ 5 นะครับ ก็คือซอนนะ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ซอนนี้ไม่ต้องสาธยายเยอะเลยครับ ผมแลกเองใช้เองแล้วก็คุ้มมากๆนะครับ ความสูงก็มีด้วยนะครับ แลกไว้เผื่อ patch หน้าเลยนะครับ patch มาลูกเปิดหม่งจะมานะครับ ก็อันนี้เป็น 5 ตัวที่ผมคัดให้แล้วนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ